สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองก็ จะมาทำอะไรคะ
มาหาของกินนะคะ มาหาของกินในเซเว่นนะคะ เราไปดูของกินออกใหม่ในเซเว่นนะคะทุกคนไป
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ฝนตกด้วย
ไอ้ตอนนี้นะคะ แม่เราจะบอกให้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ นี่นะคะ เป็นโครามาร์กนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่งนี่
ซื้อสองแถมหนึ่ง
แล้วก็ใครกินนมนะคะ โฟร์โมสนะคะ ลดราคาอยู่นะจ๊ะ แล้วก็นี่ขนมตัวนี้ เวเฟอร์โรซานนะ ลดราคาอยู่นะจ๊ะ ปกติสองชิ้นห้าสิบนะ เหลือสามสิบบาท ไปไปไปเราไปหาขนมกิน
ลูกชิ้นก็สามสิบ
ใช่ แล้วก็น้ำยาบ้วนปากนี่พี่เตยใช้อยู่นะคะ
อันนี้ก็สามสิบเซนซิล
นี่นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็
หนึ่งแถมหนึ
นี่แม่รถ่ซื้อไปแล้วค่ะ
ง
เปาเอ็มวอสนะคะ หนึ่งถุงเจ็ดสิบเก้านะคะ ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้า
ซื้อสองถุง
โอเค ไปค่ะ อันนี้เรานอกไปนอกเรื่องมานานแล้ว
มันฝรั่งเหรอ
ไปหา
ป้าเหรอ
ไปเลยค่ะ
ปัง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  ไหนดิ
ไปค่ะ เรามาดูนะคะว่ามีขนมอะไรใหม่ๆออกมาบ้างไหม มีไหมคะ อ่า ไปเราไปดูนม
อันนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ เราจะไปดูนมที่เป็นไข่มุกนะคะ น้องตอง ไปทางนี้ดีกว่าค่ะ
ไหนเนี่ย
อยู่ทางนู้นค่ะ
ไหนเอ่ย
ทางนู้นค่ะลูก อยู่ช่องข้างหน้านู้นเลย เนี่ยค่ะ นี่มีไหมเอ่ย เห็นไหมคะ มันเป็นนม
ไหนนมไข่มุก
ไข่มุก มีไหมคะ
ไหนนมไข่มุก
นี่ไงแม่เจอแล้วจ้า นี่ เราไม่ต้องหยิบมาค่ะ นี่นะคะ เป็นไข่มุก ใช่ไหมเอ่ย เขย่าสิ ใช่ นี่ไงไข่มุก
เดี๋ยวเราไม่ต้องกินเลย
ได้ เดี๋ยวขอดูสิคะ มันชื่ออะไรคะเออ นี่นะคะ เป็นตัวนี้แม่รถเห็นออกมาใหม่นะคะ เป็นนมถั่วเหลืองผสมบุกไข่มุกนะคะ รส brown sugar ตาโบบาบอย นี่มีไข่มุกอยู่ข้างล่างค่ะทุกคน ไป
ไปทิ้งมันกัน
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์นะจ๊ะ
ไก่จากมาเลยปีปี
<laughs> ไป ไปลองชิมกัน
เราก็ได้เปิดฝามันออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็มีไข่บุกไข่มุกอยู่ข้างล่างนะคะ เป็นไงคะรส
อันนี้ อันนี้รสชาติเฉยๆมันมันยังไม่มีไข่มุก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่ขอชิม
ไข่มุกมันอยู่ใต้ๆมั้ง ต้องเทออกมามั้ง
ใช่ ไข่มุกอยู่ใต้ขวดนะคะ เดี๋ยวแม่เราต้องชิม
อืมถ้าเราอยากกินไข่มุกอะนะ แล้วมันตองก็อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติไข่มุกมันเป็นยังไง แต่ว่าไข่มุกมันอยู่ใต้สุดเลยนะคะ มัน
อืม อร่อยหอม
เจอไข่มุกยัง
ยังไม่เจอเลยค่ะ ไข่มุกน่าจะอยู่ล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเทดูไข่มุกกันดีกว่านะคะ
เราจะเทไอ้น้ำตัวนี้นะคะลงไปในชามเนาะ
อ่า อ่า จะดูไข่มุกนะคะว่าตามๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวกระเด็น ว้าว ไข่มุกท่าทางจะอร่อยนะแม่ว่า เทหมดเลยค่ะ นี่ตักตักไข่มุกให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ
ยัง
ตักเอาแต่ไข่มุกขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ
อ๋อมันเป็นเม็ดเล็กๆเลยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเป็นเม็ดเล็ก เนี่ยนะคะ เป็นไงคะบอกรสชาติ
มันเหนียวเหนียว
มันเล็กมันเล็กมาก มันเล็กมากค่ะทุกคนเนี่ย
มันเหนียวเหนียวอ่ะ
เหนียวเหนียวใช่ไหม ก็ต้องค่อยๆกินนะคะ เดี๋ยวติดคอ เนี่ยมันเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ มันไม่ได้เป็นเม็ดนะคะ
มันชื่อ มันก็อร่อยนะ อร่อยค่ะ ก็ให้แปดคะแนนนะคะ
มันจะกรุบกรุบ มันจะคล้ายๆ เหมือนวุ้นเนาะ
อืมแต่แข็งก็อยู่วุ้นนิดนึง
อืม
น้องใบตองให้แปดคะแนน อันนี้น้องต้องให้แปดคะแนนค่ะ
ค่ะ แปดเต็มจากสิบใช่ไหมคะ
แปดเต็มเก้าดีกว่า
นี่นะคะ ทุกคนถ้าใครอยากลองชิมนะคะ ก็หาซื้อได้นะคะ ในเซเว่นอีเลฟเว่นใช่
เออแปดเต็มสิบดีกว่า
ในเซเว่นนะคะ
น้ำมันอร่อยอยู่นะคะ
ยี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ โอเค
อืม อร่อย ให้ดูไข่มุกเม็ดเดียว เอาเยอะ
มันก็อยู่ใต้ขวดดูเหมือนเยอะเนาะ พอเทมามันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ๆ ใช่
นี่มันจะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะทุกคน
แต่ว่าก็รสชาติก็อร่อยอยู่นะคะ แต่ว่า มันหนึบหนึบยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
อืม
นะ นี่ แต่ว่าเม็ดก็เล็กนี่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย